สวัสดีครับ วันนี้เราก็อยู่กับตัว iPad Pro สิบสองจุดเก้า นะครับ ตัวนี้เป็นปี สองพันยี่สิบ อ่า ตัวโมเดลเครื่องก็จะเป็น เอ สองสองสองเก้า นะครับ ตัวนี้เป็นตัวล่าสุดณปัจจุบัน กล้องก็จะดูคล้ายๆ iPhone สิบเอ็ด นะครับ หรือ สิบสอง กล้องก็จะประมาณนี้ อาการก็คือลูกค้าแจ้งว่าโดนน้ำนะครับ แล้วก็เปิดไม่ติด อันนี้เดี๋ยวเราก็มาแกะชมกันดูนะครับ ว่าภายในน้ำลงไปเยอะขนาดไหน แล้วมีส่วนไหนช็อตบ้างนะครับ เรามาแกะดูกันนะครับ นี่ก็ได้จอออกมาแล้วนะครับ หน้าตาจอก็จะประมาณนี้
ดูกันได้แก้ไข
ตัว Face ไอ ดี ก็จะแง้มได้นิดเดียว แล้วก็ขันน็อตออก แล้วก็ปลดออกนะครับ ต่อไปก็มาส่วนของจอ สำหรับตัวนี้นะครับ จากที่มองดูแล้วก็ไม่น่าจะมีอะไรนะครับ น้ำน่าจะโดนไม่เยอะ อ่า เราก็ปลดตัว แบตเตอรี่นะครับ นี่ก็ได้จอออกมาเรียบร้อย อันนี้ก็จะเป็นหน้าตาของจอนะครับผม
ดูกันได้
เดี๋ยวเราก็มาแกะเมมบอร์ดดูนะครับว่ามันเป็น ส่วนไหนน้ำลงตรงไหนบ้าง แล้วก็เดี๋ยวผมจะมาสรุปให้อีกครั้งนะครับ ครับผมสำหรับตัวนี้นะครับก็เป็นในส่วนของชุด power นะครับ ในชุดชาร์จทั้งเซตเลย เนื่องจากโดนน้ำมา ช่วงล่างนะครับ เข้าจากตรงรูชาร์จ อ่า ตัวนี้ก็ เสียทั้งชุดเลยนะครับ ทั้งในส่วนของเมมบอร์ดและก็ตัวพอร์ตด้วย ครับผมสำหรับตัวนี้ก็ทำการแก้ไขเรียบร้อยนะครับสำหรับลูกค้าท่านไหนนะครับ ที่มีปัญหาในส่วนเรื่องของเอ่อ iPad โดนน้ำนะครับที่ไม่สามารถไปที่ศูนย์ได้ราคาค่อนข้างแพงก็ติดต่อสอบถาม BBmac Service ได้นะครับ วันนี้ผมกับตัว iPad Pro สิบ สองจุดเก้า ปี สองพันยี่สิบ นะครับ ตัวล่าสุดตัวนี้ ก็ทำการซ่อมเมนบอร์ดเสร็จเรียบร้อยนะครับ ต้องขอขอบคุณลูกค้าที่มาจากรังสิตส่งเครื่องมาให้เราจัดการนะครับ วันนี้ผม BBmac Service ก็ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ